มาสวัสดีครับผม วันนี้อยู่กับเกม Sword of Justice นะครับผม ตอนนี้เปิดมาได้ประมาณ เข้าวันที่ 9 นะ เข้าวันที่ 9 นะครับ เข้าวันที่ 9 ผ่านมาอาทิตย์กว่าๆแล้วนะครับ อ่ะ มาดูกันดีกว่าว่า แนวทางการอัพตัวนะครับ อันนี้ใช้เป็น เรียกว่าอะไรวะ แนวทางแล้วกันนะครับ แนวทางในการอัพตัวแล้วกันนะครับ อ่ะ หลักๆนะ หลักๆ เรามาดูที่ สร้างก่อนแล้วกันนะครับ สร้างอันเนี้ย ถ้าใครกดเข้าไปดูนะครับมันก็จะอัปเดตเรียกว่าอะไรอัปเกรดนะครับ ตามวันนะ ซึ่งวันที่ 9 เนี่ย มันตอนเนี้ยไอเสริมพลังทั้งหมดครับ นี่คือตีบวกนะครับ
ใครวะ
จะมี เดี๋ยวนะ จะมี 3 ชิ้นนี้นะครับ ดาบหมวก
แป๊บนึง
หมัดนะเฮ้ย เรียกว่าอะไรวะ สนับ
ใคร
นะครับ อันนี้อัพได้เลเวล4แล้วนะครับ
อ๋อ
ที่เหลือจะเป็น
เดี๋ยวนะ
เลเวล3นะครับ อันนี้ผมอัพไปหมดแล้วนะครับ พอเลือกปุ๊บมันจะมีปุ่มให้อัปเกรดนะครับ ใช้หินกลมนะ หินกลม ซึ่ง
ไม่
หินกลมมันจะซื้อได้ที่ร้านด้วยนะครับ
แป๊บนึงหนูอัดคลิปอยู่
ร้านลมฟ้านะ นี่ครับ อันนี้นะครับ ถ้าใครไม่พอนะ หรือว่าใครแบบ ของหมดแล้ว เพราะว่าบางทีต
อืม
ี ขึ้นเลเวล3เลเวล4อ่ะ มันใช้หลายรอบนะครับ
เดี๋ยวเรา
ใช้หลายรอบนะครับ ซื้อได้นะ สัปดาห์ละ30อย่าลืมมาซื้อกันด้วยนะครับ ร้าน ลมฟ้านะครับ รู้สึกจะได้ที่นี่ที่เดียวหรือเปล่านะครับ
ก็ปกติ
ใครมีซื้อได้เพิ่มเติมที่อื่นก็บอกได้นะครับ ขอแวะซื้อนี่ก่อน
ใช่นั่นแหละดิ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ
อ่ะ เนี่ยเมื่อเช้าคือผมตีไปใช่ไหม มันมีโอกาสที่คลิกเดียวจะได้ 100% เลยด้วยนะ แล้วก็เช่นเดียวกันมีโอกาสคลิกเดียวที่ไม่ขึ้นเลยก็มีนะครับเมื่อเช้าผมไปใช้ไปค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะ
เดี๋ยวลอง
มีแค่ดาบมั้งที่โชคดีอะ นอกนั้นต้องแบบว่า2 ถึง 3คลิกนะครับ
อ่า
เหมือนแบบติดคลิกนึงมันจะ
ช่วงนี้
60% เนาะนะครับก็
ไม่เรียน
ไม่รู้ว่ามีเปอร์เซ็นต์ที่แตกต่างจากนี้หรือเปล่านะครับ ก็ลองดู คือมันจะเริ่มมีโอกาสที่ไม่ one click ตั้งแต่ ระดับ3แหละนะครับ เสริมพลังก็จะประมาณนี้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวเลเวลเราอัพขึ้นไปเรื่อยๆนะ เดี๋ยวเลเวลเราจะอัพขึ้นช้าเนาะ ต่อไปจะเป็น2วัน2วันเนาะ แล้วก็3วันนะครับ ถึงสุดที่69เนาะ ตอนนี้เนาะ
อ่า
เนี่ยดูดิ มันก็พอขึ้นมาทั้ง4นะครับ พอเดี๋ยวมันปลดใน6 7ใช่ไหม6 7 6 7นะครับ อ่ะ6 7นี่จะปลดได้4หมด แล้วก็อันนี้ผมไม่รู้ว่าคืออะไรนะผมไม่เคยเล่นมาก่อนนะครับ12ปลด ล็อกหลังสวรรค์คืออะไรก็ไม่รู้นะครับ เป็นอัปเกรดระดับสุดท้ายนะครับผม เดี๋ยวลองดูแล้วกันนะครับ ต่อมานะครับ ตรงสร้างนะตรงสร้างนะครับตรงสร้างก็ควรทำให้สีแดงแล้วกันเนาะสีแดงเพราะว่าสีแดงมันออกไม่ค่อยยากนะครับ
อืมถ้าดึกก็ไม่ใช่เรา
เนาะขั้นต่ำ เนี่ยเราก็ option ไปเลยครับ option มันก็จะมีให้เลือกหลากหลายเนาะ เราก็เลือกอันที่เราคิดว่าเราต้องการใช้แล้วกันนะครับ อย่างสาย heal ก็อาจจะแบบบางคนก็ หาของถึกหา heal แรงอะไรอย่างงี้นะครับ ก็ลองดูนะครับ
ไม่เป็นไรไม่อยากรู้เหมือนกัน
เนี่ยอย่างอันเนี้ย อย่างเช่นนะสมมติปีกพายุนะครับอันนี้ก็จะได้เอฟเฟกต์รักษาเนาะแล้วก็ damage นะครับ
อ่า
เหมือน buff damage นะพอดีอันนี้ผมได้สีส้มมานะครับ มันไม่ค่อยดีหรอกแต่ใช้ไปก่อนเนาะอยากใช้สีส้มอ่ะมันได้ stack ข้างบนเยอะนะครับเนี่ยอย่างอันอื่นก็ยังใช้สีแดงอยู่นะครับ ส่วนรองเท้า ส่วนโจมตีเนี่ยผมไม่รู้ว่ามีอันไหนที่ดีกว่านี้หรือเปล่านะ แต่นี่คือมันบอกทั้งมันบวกทั้ง สูงสุดนะและต่ำสุดนะครับ ก็คิดว่าอาจจะดีนะก็เลยใช้อยู่นะครับ แล้วก็อันเนี้ยมีโจมตีธาตุด้วยนะครับถ้าใครเล่น พินเนาะก็น่าใช้ปะอันนี้โจมตีธาตุนะครับ แต่จริงๆมันก็ใช้ได้หมดปะธาตุแต่ผมไม่รู้ว่า ธาตุกับพลังโจมตีเนี่ยอันไหนแรงกว่ากันเนาะเดี๋ยวอาจจะไปลอง test ดู DPS นะครับ ดู option นี้นะครับ
ป่ะ
เดี๋ยวแถมให้ตอนหลังแล้วกันสำหรับตัว option รองเท้านะครับ
เออ
เสื้อเนี่ยผมยังหาดีๆไม่ได้นะนะครับเลยไม่รู้ว่าใช้ไหนดี อ้าวกดไม่ได้กดไม่ไป
เออ
คือตอนนี้ก็เน้นว่ามีอันไหนใช้ได้ก็ใช้ไปนะครับ แล้วก็เห็นอันนี้มัน stat มันเยอะดีนะครับดูสิ
เออไหนโอเคต่อ
เนี่ยมันน่าจะมีระดับของมันอยู่ตรงนี้เนาะนะครับ ระดับ stat หรือเปล่านะครับไม่แน่ใจน่าจะใช่นะคิดว่าน่าจะใช่นะครับ
โอ้
อันนี้มันสูงหน่อยนะครับดูดิ
ได้กี่โมงเนี่ย
ก็ได้ค่อนข้างเยอะนะครับ
นี่เกมนี้
ต่อไปเป็น ฝังนะครับฝังตอนนี้เราสามารถฝังหยกได้
จริงอยู่
เยอะขึ้นแล้วนะครับ ตอนนี้อาวุธเราได้4เนาะเราได้4นะครับ เนี่ยด้านขวาเนี่ยมันจะเป็นเซตนะครับผม อันนี้ก็คือเซตหยก3ชิ้นนะหยก4ชิ้นนะครับแล้วก็หยก5ชิ้นนะครับผม ซึ่งตอนนี้ดาบเราปลดมา4เนาะ เดี๋ยวจะปลดได้ทีหนึ่งนู่นเลย69เลยนะครับเลเวล69เลย เพราะฉะนั้นตอนนี้เราใช้เซตที่ใส่แล้วได้4ชิ้นอันนี้พอดีเนาะ4ชิ้นแล้วก็ปลดได้เอฟเฟกต์พอดีนะครับ ไอ้ด้านบนนี่คือ up level นะ up level หยกนะครับตอนนี้เราอัพหยกเพิ่มได้หรือเปล่าโอเคยังไม่ได้เนาะ
ยาวอยู่
จะปลดอีกทีหนึ่ง69นะครับเท่ากับว่าหยกเราอัพได้แค่เลเวล3นะตอนนี้นะครับ เราก็ใส่ไปนะครับอันไหนที่มัน ใส่เป็นเซตได้ก็ใส่เป็นเซตดีกว่าเนาะอันนี้มีเซต2นะเดี๋ยวผมเปลี่ยนให้ดูเลยละกันนะครับ ต้องเอาอันนี้ออกฝั่งอันนี้แทนนะครับจะได้เป็นเซตเนาะเอาเดี๋ยว ไม่ใช่แล้วเพื่อน ต้องฝังจี้หยกทะเลสงบอันนี้นะครับเอาไว้ โอ้ย จะทำให้คนดูดูซะหน่อย จี้หยกอันไหนวะ นี่เนาะ ทะเลสงบนะครับกับ หยกมังกรเหลืองหรือหยกตู่ซ่านนะครับสองอันนี้เนาะ เอ๊ะอันไหนวะมังกรเหลืองอยู่ไหน ถอดนี้ออกก่อนนะครับ อ๋อมังกรเหลืองอยู่นี่ โลซี่นะครับ กับ สีแดง ต้านควบคุม เอาโล่แล้วกันนะครับใครมาพูดอะไรตรงนี้วะเนี่ย อ่ะ พอใส่ปุ๊บ ไหนอะ เอาไม่ใช่อ๋อนี่มันต้องเซต3ขอไปอันนี้ลืมไปแล้วกัน <laughs> กลับไปใส่เหมือนเดิมกัน เซต3ดิไม่ใช่2โถ่เอ้ย งั้นผมกลับไปใช้อะไรดี ตอนแรกผมใช้ไหนวะเนี่ย ใช้นี่อยู่ปะ อ่ะรอเซต3นะครับรอเปิดอีก66ก็อีก2วันวันอาทิตย์เนาะเอ้ยวันจันทร์เด ตอนนี้65อยู่นะครับเปิด66ค่อยมาใช้เซต3นะครับ อ่ะ อันนี้ได้เสร็จแล้วเสร็จแล้วเปล่าวะไม่ใช่สิมันต้องเซต3เหมือนกันนะครับอันนี้ก็รอ67เนาะ น่าจะมีเซตแค่ อาวุธเนาะ พี่น้องไปเซต3เซต3นะครับ อ่ะประมาณนี้แหละฝังหยกนะครับฝังปุ๊บเรากดอัปเกรดนะอัปเกรดตรงนี้นะครับอัพให้มันเป็นเลเวล3ให้หมดนะครับ แล้ว69ค่อยอัพเป็นเลเวล4นะครับ อาวุธเทพอันนี้ผมไม่รู้ไม่แน่ใจว่าทำยังไงเหมือนกันนะ ไม่แน่ใจว่าทำยังไงเหมือนกันนะครับ แต่ว่าเหมือนต้องใช้เงินค่อนข้างเยอะนะครับ มันจะมีขายอยู่ที่ ในช็อปนะแบบว่าคนได้มาแล้วเอามาลงขายอะไรเงี้ยแต่ว่ายังไม่เห็นนะครับตอนนี้อยู่ตรงสร้างเนี่ยนะแล้วก็ทอง
กำลังจะทำบริการส่งด่วน
ต้องใช้ตัวนี้1เม็ดนะครับหินเดียวดายเนี่ย1เม็ดแล้วก็ เหล็ก50เม็ดนะครับเหล็ก50เม็ด เหล็กเนี่ยมันมีโอกาส drop จากดันนะครับ
เหมือนจะเดียวกัน
ซึ่งมันจะเป็นของประมูลมั้งผมไม่แน่ใจว่า เอาวันนี้ดันเราเพิ่มนะนะครับ หมายว่าเนี่ย มันจะมีโอกาส drop นะครับ ก็ drop สาธารณะนี่คือ
ใช่
อันนี้คิดว่า อันนี้มีใครรู้ไหมผมไม่แน่ใจว่าอันนี้คือมันเป็นของเข้าตัวหรือสำหรับ ของประมูลเดี๋ยวแป๊บนึงนะ อ๋อโอเคอันนี้เป็นถุงประมูลนะเนี่ยนะฮะ ก็คือถ้าเล่นเป็นทีมนะครับจะมีโอกาส drop ถุงประมูลมาได้นะครับเผื่อใครอยากได้อะไรก็ ประมูลกันเอานะครับถ้าแบบลงตี้เพื่อนลงตี้ในกิลอะไรเงี้ย แล้วก็บอกเขาได้นะครับว่าเราอยากได้เนาะ ถ้าลงเดี่ยวเนี่ยมันจะไม่มี item ให้ประมูลนะครับ แต่ว่าของ drop รู้สึกจะคล้ายกันไหม เฮ้ยไม่คล้ายนี่หว่า ของ drop อันนี้ทำอะไรได้ อ๋อเหมือนกันปะมันแค่เปลี่ยนรูปเหรอ ของ drop เหมือนกันนะครับ เนี่ย ของ drop เหมือนกันนะครับแค่ไม่มีให้ ประมูลนะครับ ก็คนได้ของมาปุ๊บถ้าลงขายก็ คงขึ้นตรงนี้แหละแต่ยังไม่เห็นเลยนะครับ กด favorite ไว้ละเผื่อได้เห็นนะ ดูกันต่อครับผม เมื่อกี้เราเอาอาวุธเทพแล้วเนาะนะครับเดี๋ยวมาดูในอนาคตแล้วกันไม่รู้ว่า จะดีอะไรขนาดไหนนะครับแต่ว่า status มันก็เพิ่มมาไม่เยอะป่ะผมว่ามันไม่ได้เยอะอะไรขนาดนั้นนะครับ แค่ตัวของอาวุธแต่ว่ามันเท่ดิดูดิ นี่คือเราจะได้ถือดาบแบบนี้เลยป่ะ มันเท่อะ บวกความเท่ 100% เนาะอันนี้นะครับ ส่วนของแปรรูปครับแปรรูปเนี่ยผมยังไม่มีนะ คือเวลาเราตีบอส dungeon นะครับด่าน1กับ ด่าน3หรือ4วะ4ป่ะ ดูกัน ไม่ใช่นี้ไม่ใช่นี้ dungeon นี้นะครับ1จะ drop ปลายดาบนะครับแล้วก็4เนาะ4จะ drop ด้ามมานะครับ ซึ่งถ้าใครได้2อันแล้วก็ เอามากดแปรรูปได้นะครับ แปรรูปเป็นอันเต็มนะเอามาหลอมรวมกันนะครับถ้า status เยอะกว่าเนาะจะกลายเป็นม่วง top นะครับ แต่อันนี้ผมไม่มีเดี๋ยวมันไม่ยอม drop ผมไม่อยาก เสียไอ้ ใบโชครับของอ่ะนะครับ ถึงจริง เราเอาใบโชครับของไปรับอะไรก็ได้วะ อันนี้คุ้มไหมเนี่ย มันอุปกรณ์50อ่ะดิไม่อยากได้ตรงนี้นะครับ ถ้าใช้ผมไม่แน่ใจว่าไปใช้ตรงนี้ได้หรือเปล่า น่าจะได้ dungeon เหมือนกันนะครับ ไปลุ้นอุปกรณ์ตรงนี้น่าจะดีกว่านะถ้างั้นนะครับ เนี่ยมีพวก แหวนอะไรทั้งหลายนะครับรอใส่ด้วย6 7อะไรอย่างงี้เนาะ ปลายดาบก็ ช่างมันละกัน หรือไปลองลงสักหนึ่งทีเดี๋ยวค่อยลองไปแล้วกันนะครับสักทีให้โอกาสสักทีอะ แต่เดี๋ยววันจันทร์มันก็รีเนาะนะครับเดี๋ยววันจันทร์มันก็รีนะไม่ต้องรีบก็ได้นะครับ อ่ะโครงสร้างนี่เราเสร็จแล้วเนาะทุกเมนูนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ เก่งเลยนะครับก็ ตัว skill นะครับตัว skill ก็ ตัวสำนักนะครับมัน up มันกด up ตรงนี้มั้งนะครับถ้าผมจำไม่ผิดนะมันก็ up ได้ฟรีเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้เป็นขั้น11ละนะครับ ก็ทักษะพิเศษต่างๆนะครับ อยู่ที่ว่าเราเลือกใช้อันไหนเนาะนะครับเราใช้อันไหนปุ๊บ เราก็ไปใช้มันเยอะๆครับแล้วเลเวลมันจะ up นะครับ ตอนนี้ผมเริ่มกลับมาใช้อันนี้ เวล3อยู่เลยนะครับเนี่ยเวลาเรากดใช้ได้ปะ เรากดใช้ไปนะครับเนี่ยเลเวลมันจะขึ้นนะครับ เราก็ใช้ไปเรื่อยๆครับเดี๋ยว วิทยายุทธเราก็เพิ่มนะครับตามเลเวลนะเลเวลมันก็จะแรงขึ้นไหมแรงขึ้นเรื่อยๆนะครับ เมื่อกี้เวล3เหรอนี่เวล5แล้วเหรอ ขึ้นเร็วจังนะครับขึ้นเร็วอยู่นะตรงนี้นะครับ ยุทธภพต่างๆมีอะไรไหม ยอดฝีมือก็เหมือนกันนะครับเราใช้ skill ไหนบ่อยๆก็ เนี่ยอย่างเงี้ย เดี๋ยวมันก็ตอนนี้ผมเริ่มเอาขลุ่ยมาใช้แล้วนะครับรู้สึกว่า ต้องเอาตัวรอดบ้าง นะต้องเอาตัวรอดเองบ้างในบางทีนะครับ
ไปจ้า
มันก็จะ อัปเกรด skill ไปเรื่อยๆนะครับ อันนี้ skill ก็แล้วแต่จะจัดเลยนะครับ โอเค อ่ะ มีอะไรอีกคุณสมบัติพิเศษนะครับก็ อันนี้ก็ ไม่มีอะไรไหมที่เราปลดล็อกมานะครับอย่างเนี้ยเป็นพลังแฝง พลังแฝงก็คือความรู้แฝงเนี่ยนะไปขโมย สำนักอื่นมาใช้นะครับ แล้วแต่ความต้องการเลยแต่ไอ้บัตรตอมที่ผมกดผิดนะเนี่ย แต่ว่าอ่ะได้เลือด300ก็ยังโอเคนะครับ
เออ
นะเลือดอีก 3% นะครับ จริงๆกดผิดนะ สำหรับ อันนี้ skill นี้นะครับ ต่อไปกำลังภายในนะครับกำลังภายในก็ อันนี้แล้วแต่คนชอบนะแล้วแต่คนชอบนะครับตอนนี้ แล้วแต่คนชอบแล้วก็แล้วแต่ของที่มีด้วยละกันนะครับ ตอนนี้ผมเอาจริงก็ยังไม่ได้แบบว่าดีขนาดนั้นนะครับ ตอนนี้อยากลองเปลี่ยนมาใช้ลม3อยู่นะครับ
เอา
cooldown เยอะๆนะ cooldown เร็วๆนะครับ skill ได้ออกรัวๆนะครับ
อืม
แต่ส่วนมากเขาจะใช้ถ้าเป็นสายโจมตีก็ทอง3ไฟ3ไปเลยนะครับให้แรงๆเนาะ แล้วก็บางคนก็เห็นมีใช้ ไฟ3ดิน3บ้างนะครับเพื่อแบบ ตีแรงด้วยถึกด้วยอะไรอย่างงี้นะครับ หรือว่าทอง3ดิน3อะไรเงี้ย ก็มีให้เห็นอยู่บ้างนะครับ แต่ว่าส่วนมากจะทองไฟเลยนะครับ ลมจะไม่ค่อยมีคนเล่นเนาะนะครับแต่ มันก็ cooldown เร็วขึ้น 5% 5% มันก็ไม่ได้เยอะนะครับแต่คิดว่า ใครที่เน้นใช้ skill สำนักอ่ะมันจะมี cooldown ลดลง 40% ด้วยไง5วินะครับ ตัวนี้ก็ช่วยได้เยอะนะออก skill ได้รัวขึ้นนะครับ ก็เลือกใช้กันดูนะครับแล้วก็เวลาเราตีบวกเนี่ยมันจะมีบอกอยู่นะครับเช่น เอาที่ยังไม่ตีแล้วกันนะครับ อันนี้เป็นนกลมนะครับซึ่งอันนี้เราจะมีทอง1ใช่ไหม มีลม2นะครับถ้าเราตีขึ้นไปจนถึงบวก20เนาะ มันจะได้ลมเพิ่ม1กับลมเพิ่ม1นะครับมันจะได้ตอนเลเวล10อันหนึ่งนะครับแล้วก็เลเวล20อันหนึ่งนะครับ ประมาณนี้เราก็ดูปุ๊บแล้วเราคำนวณนะครับคำนวณ ว่าเราใส่อันนี้อันนี้อันนี้ปุ๊บ โอเคแล้วมันจะได้3 3พอดีนะครับอย่างนี้สมมุตินะ ทองลมนะครับแล้วก็คำนวณไปอันนี้ลม4และทอง1นะครับเราก็ไปหาอันอื่นที่ อย่างเช่น อันนี้เป็น ทอง4ลม1นะครับมันก็จะ mix กันได้ค่อนข้างลงตัวนะครับ ก็อาจจะได้เต็ม3ช่อง3ช่องพอดีนะครับ ก็ต้องลองไปหาดูนะครับ ประมาณนั้นนะครับแล้วก็ถ้าอยากดูว่าเราต้องการชิ้นไหนนะเราสามารถมาดูได้ตรง
หา เอามัน
shop ซื้อขายเลยนะครับมีบอกหมดเลยนะตรงเนี้ย
จะไป ใหม่มันไม่ขึ้นให้
กำลังภายในนะครับสมมุติเราเน้นค่าทองใช่ไหมเราก็มาดูว่า ทองที่ เราใช้เราจะไปทางไหนนะครับอันนี้มีทองลมนะครับ อันนี้ทองกับสุ่มนะครับสุ่มนี่ก็คือพอถึงเลเวลนี้ปุ๊บ
สาม
มันจะสุ่มนะครับถ้าอยากเล่นทองไฟปุ๊บสุ่มได้ไฟเนี่ย เราก็เล่นสบายนะครับ
ไม่ได้เห็นไหม
มันก็สามารถ mix กันได้ลงตัวนะครับ
หน้าจุ่ม
เพราะทองไฟมันไม่มีปะ อันนี้มีคนขายอยู่ เอามีทองไฟมีอันนี้นะครับแต่ว่าทองไฟอันนี้มัน skill ระเบิด
อ๋อก็คือทำหล่นนะมันก็
skill ระเบิดอาจจะไม่ได้
ก็ต่างประเทศ
ครอบคลุมนะครับอาจจะไม่ได้ครอบคลุมทุก skill เนาะต้องเลือกเอานะครับ
ก็เหมือน
ใครใช้ skill ระเบิดบ่อยๆก็อันนี้ก็
ว่า พูดอะที่
ดีเลยนะครับ คู่กับไฟได้ด้วยนะครับ
ทำไมอ่ะ
ประมาณนี้นะครับ อย่างเราอยากเล่นคู่กับไฟใช่ไหมนี่มีไฟนะครับเราก็ไปดูไฟนะครับ
มัน
ไฟมันก็จะมีอันที่มันคู่กับทองนะครับ
ตรงนี้
อันนี้สุ่มนะอันนี้ดินนะครับ
เรียงเลยอะ
เอ้า อ๋อมันต้องกด back ตรงไหนวะเนี่ยเมื่อกี้ อันนี้ไฟแล้วก็สุ่มนะครับมีทองไหมอันนี้มีไฟกับทองนะครับ
ได้เลย
อะไรประมาณนี้นะครับ มันจะสามารถรวมกันได้3 3มันเนาะนะครับเพราะในอนาคตก็คงมีเพิ่มกว่านี้อีกเพราะว่าใส่ได้อีก
อันนี้เหรอ
1อันนะครับ
เออก็เมื่อกี้มันผิด quest ไง
อันนี้กำลังภายในนะครับเราก็อัพให้ได้ถึง25เนาะ25นะครับ
quest นี้
แต่ถ้าใครไม่ได้ซื้อกล่องหรือว่าไม่ได้เรียกว่าอะไร เปิดกาชาอะไรเงี้ย มันจะอัพ25ได้ช้านะตอนนี้อาจจะยังไม่ได้สุดนะครับ ก็ใครมีเหรียญเราก็สามารถ เดี๋ยวนะ เหมือนอย่างที่ผมซื้อเมื่อกี้นะครับ
โอเคห้ามคุยก่อน
เรากดกำลังภายในได้นะครับเราก็ซื้อกล่องนี้ได้นะกล่องเนี่ยมันจะได้สีม่วงนะครับแล้วเอาสีม่วงไปให้
เราเอา schedule มาผิดเราจะทำเป็นน้ำแข็งแต่เราเอาน้ำขึ้นมา
สีส้มกินเนาะ นะครับ ก็ได้อยู่แต่ว่า ซื้อสัก400 ถึง 500นะกล่องหนึ่ง400 ถึง 500นะครับ ผมว่าก็ยังโอเคนะ เพราะเหรียญทองแดงมันหายากนะครับ จะหาเยอะๆก็ต้องเอาหยกไปแลกมาอะไรเงี้ยนะครับ ถ้าสายเติมก็ไม่มีปัญหาครับดึงได้หมดเนี่ยเป็นร้อยเนี่ยอัพได้25สบายๆนะครับ
เรือมา
ทั้งดึงทั้งร้อยนี่เท่าไหร่อ่ะ เอาอะไรวะเนี่ย อ้าวทำไมผมซื้อไม่ได้แล้ววะ เอ้ยนี่คืออะไรทำไมซื้อไม่ได้นะครับ ไม่รู้เหมือนกันอ่ะช่างมันละกัน อ่ะกลับมาที่วิทยายุทธเนาะกำลังภายในแล้วเสร็จเรียบร้อยแล้ว ส่วนกำลังตัวเบานี่ไม่น่ามีอะไรปะนะครับ ก็ทั่วไปเนาะความรู้แฝงนะครับ สวัสดีที่ครับผม กำลังอัดอัพตัวอยู่นะครับยังไม่เสร็จเลย อ่ะ มีอะไรอีกไหม มันก็มีแค่นี้แล้วไหมนะครับแค่นี้เลยครับกดสร้างกับวิทยายุทธเนี่ย ใช่ไหมมีแค่สร้างกับวิทยายุทธนะครับส่วนอุปกรณ์เนี่ยจริงๆมัน บางคนเน้นพลังอะไรอย่างเงี้ยนะครับ อ่ะมาดูตรงช่องอุปกรณ์กันหน่อยนะครับเนี่ยตอนนี้ผมใส่ ที่ใส่อยู่ตอนนี้มัน ไม่ได้มีของดีอะไรมากมายด้วยนะตอนเนี้ย ไอ้นี่ยังใส่สีแดงเลยครับแหวน option ก็ไม่มีนะ นะครับเนี่ยดูสิ แต่เดี๋ยว ผมจะพยายามจัดเซตใหม่นะให้มันมีอยากได้ option ตรงนี้ที่มีไว้ ได้ใช้งานนะครับ เพราะว่าป้องกันไอ้พวกป้องกันหรืออะไรพวกเนี้ยมันไม่ได้ต่างกันมากครับ นะลองเทียบก็เทียบกันดูนะครับ
อ้าวไหนค่ะพายเรือเหรอ
แต่ว่าเนี้ยดูดิ วิชาตัวเบาเพิ่มขึ้น 20% นะครับหลอด stamina เพิ่มขึ้น 20% อ่ะ ก็ค่อนข้างดีนะครับ
ค่ะ
ดูในคลัง ไอ้พวกที่มี option เนี่ยส่วนมากผมจะเก็บไว้หมดนะเผื่อได้ใช้งานนะครับ
ไปไงอะ
เนี่ยเราก็มานั่งดูได้ครับอย่างเช่น
เดี๋ยวสิ
เข็มขัดอันนี้ใช่ไหม
ติดติดติด
พลังมันลดใช่ไหมแต่ว่ามันจะมีแบบว่าเนี่ยดูดิเพิ่มโจมตีและต้านทานน้ำนะครับ40หน่วย ใครใช้ skill น้ำก็ใส่อันนี้ก็
น้ำไปแล้วพี่โตเอาบ้าเดี๋ยว
แรงขึ้นอีกนะครับ แล้วก็กันน้ำได้ด้วยนะครับ
ไปด้วยถ้าเขาทำเราตกอ่ะทำไมเราไม่ลอยไปอ่ะ
นะอย่างสร้อยนะครับสร้อยนี้อะไร นี่ของกากเนาะ
ลอยฟ้าไป
มันจะมีถุงมืออันนี้นี่ถุงมือนะครับ
เอามันไม่ให้เหรอ
จริงๆเดี๋ยวผมอาจจะกลับมาใส่ถุงมืออันนี้นะ ว่าถุงมือนี้ได้เจาะเกราะ
เห็นละ
50นะครับ
ไม่เอากด
เจาะเกราะ50หน่วย50หน่วยเนี่ยค่อนข้างเยอะนะครับ
พี่ไปดี
สำหรับสายตีเนาะ
ไม่ได้
เพราะว่าอย่างตัวละครเราอะตอนนี้ค่าเจาะเกราะมัน343ของผมนะ
เอา
ถ้าเพิ่มมา50เนี่ยมันค่อนข้างเยอะเลยครับ
เพื่อนพายดิเพื่อนติดอะไร
ค่าเจาะเกราะเนี่ยมันค่อนข้างหายากนะผมว่านะครับ ทำไว้เยอะๆอาจจะดีนะครับ
คนเดียวเหรอ
พวกคุณสมบัติพิเศษใช่ครับเนี่ยเก็บปุ๊บแล้วเราก็มา mix ตัวเราครับว่าเราต้องการ
โอ้ยมาแล้ว ผิดแล้ว
อันไหนเนาะแต่ว่า ก็อย่างหนึ่งนะเพราะว่าถ้าสมมติเรา
ใจ
mix จริงอะดูดิ
โอ้พี่เลี้ยวขวาก็มี
พลัง 1,800 ครับเหลือ 1,300 นะ
โอ้พี่มัน
มันต้อง
บ้า
เรียกว่าอะไรปิดตาข้างหนึ่งนะครับไม่มองตรง ค่าพลังอะนะครับเนี่ยดูดิ
อ๋อ
ถ้าผมใส่เสื้อตัวนี้แทนนะผมว่าเก่งกว่าเยอะครับเพราะว่าเนี่ยดูดิ ลดความต้านทานธาตุทั้งหมดนะ10จุดนะ
คือเราโดดไปได้เลยนะ
ได้ต้านทานธาตุเพิ่มนะครับเนี่ยใส่ตัวนี้อาจจะเก่งกว่านะครับ อันนี้ได้เลือด 3,000 นะครับ
โดดไม่ถึงเหรอ
อาจจะเก่งกว่าก็ได้เนาะ เราก็ได้ป้องกันเพิ่มอีกตั้ง80กว่าจุดนะครับเท่ากับว่า
เฮ้ยพี่ไปอันนู้น
ป้องกันตัวนี้มันต้องเหนือกว่านะลองใส่ไหมอ่ะ
ไปอันนู้นใช่เหรอต้องไปอันนี้ใช่ไหม
ขอดูสิ
เอ้ยไม่ใช่นะต้องไปอันนู้นต้องไปอันนู้น
ลองใส่เทียบให้ดูนะครับไหนว่าป้องกัน
เหรอ
อ่ะนี่ป้องกันนะ
ไหนวะเนี่ย โอ
ป้องกันคืออะไรวะ
้ โอ้แล้ว
นี่เนาะ 2,000 เดี๋ยวขอจดแป๊บหนึ่งครับ
เดี๋ยวเขาวนอยู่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 
2007 กับ 20071981 นะ
ใช่เหรอ
ผมไม่รู้ว่าป้องกัน80จุดเนี่ยมันจะเพิ่ม2อันเลยหรือเปล่านะครับ แล้วก็เมื่อกี้เพิ่มต้านทานธาตุ ตัวนี้5อีกนะ
ก็ถึงแล้วเหรอ
คือผมว่ามันน่าจะเป็นค่าที่หายากนะครับค่าต้านทานธาตุ อ่ะลองไปใส่เกราะอันนั้นดูนะครับ
กระโดด
พลังเราลดมา500นะสวมใส่ไป ปึ๊บดูดิ ลดเพียบนะครับผม เรามาดูสแตทกัน ฟึบ ป้องกันเมื่อกี้ 2,700 นะ ป้องกันเมื่อกี้ 2,700 นะครับเป็น 2,109 นะครับผมเห็นไหม
อืม น่าจะเรา
พลังป้องกันขึ้นมา100กว่าครับ
ไอ้รอบนั้นนะแต่เราดันไปคุย
แล้วก็ป้องกันภายในครับจาก
นะเราเข้าประตู
1981 นะครับ
เราทำไง
1981ก็ขึ้นมา100เลยนะตรงเนี้ยนะครับ
เออได้ละ
เห็นไหม
กดใช้เหรอ
ป้องกันขึ้นมา100นะ อ้าวแต่ทำไมต้านทานธาตุเหลือ0วะเมื่อกี้ต้านทานธาตุมัน5นี่ อันนี้มันบั๊กปะนี่ มันต้องไม่ใช่เดี๋ยว อ๋อลด <laughs> อ่านผิดขอโทษโอเคมันลดนะ
อันนั้นเหรออัน
ขออภัย นึกว่าเพิ่ม โอเคจากต้านทานธาตุ5นะครับ ลดไป10เหลือ0ก็คุ้มไหม เพราะมันลด10นะครับแต่เรามีแค่5มันก็ลดไป5นะครับอันนี้อาจจะเก่งกว่า ได้ป้องกันมา100เนาะ
อ๋อ
อ่านผิดเฉยขอโทษ
ทำไมมันงง
เนี่ยดูดิแต่ถ้าใส่อันอื่นปุ๊บ รากฐานเนี่ยผมไม่รู้รากฐานนี่มันคืออะไรวะ stat เหรอถูกไหมเป็น stat ถูกไหม
นะไม่ต้อง
เหมือนแบบ agi stat อะไรพวกนั้นไหม อันนี้ใครรู้ก็คอมเมนต์บอกกันได้นะครับ นี่ปะรากฐานก็คือตรงนี้ปะ ลองเลยแล้วกัน ตอนนี้127นะครับพละกำลัง
เดี๋ยวนะ แป๊บนึง
127ถ้าเราใส่อันนี้ปุ๊บรากฐานเราเพิ่มมา4เนาะ127จะเป็น131นะครับไป อ้าวไม่ใช่นี่แล้วรากฐานคืออะไรวะอ๋อรากฐานตรงนี้ รากฐานคือพลังชีวิตครับ เลือดฟื้นฟูโอเคก็ไม่น่าใช้อะไรอ๋อมันกดดูได้เลยใช่ไหมโอเคครับผมได้ นะครับก็อาจจะไม่จำเป็นใส่เสื้อเนี้ยถึกกว่าผมว่า ผมใส่เลยแล้วกันถ้างั้นนะครับ skill ความรู้แฝงต้องรีบทำไหม มันจำกัดต่อสัปดาห์ครับแต่ไม่แน่ใจว่ามันทบให้หรือเปล่านะไปสัปดาห์หน้านะครับแต่เกมที่ส่วนมากมันทบอะมันใจดีมากนะครับ <laughs> เกมนี้ นะครับ หรือใครมีเสื้ออะไรดูก็ลองกดดูก็ได้นะครับเนี่ยกดดูเนี่ย
หรอ
ไม่สนใจความเยือกเย็นนะครับอาศัยนี้เราก็
ฮัลโหล
ไม่โดนฟอร์สป่ะ นะครับ
ได้ยินปะ
เรียกว่าอะไรไม่หนาวอะนะครับ รากฐานให้แทงใช่ไหม เราไม่ต้องสนใจรากฐานครับ แต่ถ้ามีเกาะไหนมันบวกพลังโจมตีไหมผมก็ไม่แน่ใจนะ แต่ตั้งแต่เกมเปิดครับอันไหนมี option ผมเก็บไว้หมดเลยนะ
ฮัลโหล
ยังไม่เคยทิ้งนะครับ อันนี้บวกอะไรเอ่ย
เออพอแล้วมั้ง มีคนมาอาศัยอีกอะ
เพิ่มบล็อกตามเลเวลนะครับ ก็คือเพิ่มบล็อก60จุดเลยนะอันนี้ก็น่าจะ
มันไม่รักได้ไหม
ของถ่ายแท้งอะไรอย่างงี้เนาะนะครับ อันนี้บวกอะไรนะครับ ฝันกระบี่ขอบผาอันนี้ลงดันฝันนะก็ไม่ได้ใช้เท่าไหร่นะครับ สวัสดีคุณแม็กแมทนะครับ ก็ประมาณนี้สำหรับอุปกรณ์นะครับ ลองมาอ่านดูเราใช้ เราใส่แล้วก็ลองดู stat ครับลองเนี่ย cap stat ไว้ก่อนก็ได้แล้วลองเปลี่ยนของดูนะครับถ้า stat มันสูงกว่านะ แต่ว่าพลังมันลดไปสัก 2-3 พันนะก็ช่างมันเถอะครับเนาะ เราเอา stat ดีกว่าเราเก่งกว่าดีกว่านะครับเพราะฉะนั้นแบบไอ้พลังเนี่ยมันก็แค่เอาไว้ดูว่า ในช่วงโลกปัจจุบันเขาพลังถึงเท่าไหร่กันอะไรอย่างนี้เนาะนะครับไม่ต้องไปซีเรียสมากนะครับ เห็นบางคนพลังเยอะทำไมเท่าพลังไม่เท่าเขาอะไรเงี้ย เผื่อเราเก่งกว่านะ DPS เราสูงกว่าก็มีนะครับ ก็น่าจะประมาณนี้ไหมสำหรับ
มาละ
อุปกรณ์นะครับสร้าง
อะไรวะเนี่ยอ่ะ
skill ต่างๆทำน่าจะครบเนาะแล้วก็ส่วน
ไหนมาไหนเลี้ยวอ่ะ
อีกอย่างหนึ่งที่สำคัญก็คือตัว skill นะครับ ว่าเราจะเรียง skill ยังไงนะครับ
เออไม่เลี้ยว
ว่า ทำให้ skill มันแบบว่าออกได้ต่อเนื่องอะไรเงี้ยแล้วทำ DPS ได้สูงสุดสำหรับ DPS เนาะ สาย heal ก็สาย heal ไปนะครับ
อันไหนอันนี้เหรอ
อะไรประมาณนี้นะครับ อันนี้สายดาบอ่ะอันนี้ผมลองเอาไว้ลงดันนะนะครับ เผื่อมีใครจะลอกเนาะ แต่ว่าอันนี้ไม่ได้แนะนำว่าดีสุดนะนะครับแค่ลองใช้แล้วมันดีนะแบบเรากดเพิ่มเกราะใช่ไหม แล้วมันจะลดเลือดเราใช่ไหมครับพอเลือดเราลดอะเรากดขุยฮิวได้นะเหมือนเราได้เกราะฟรีนะ เกราะเยอะอยู่นะ30 เปอร์มั้งอันเนี้ย นะครับ skill เนี่ยอาจจะต้องไปลอง mix เอานะครับหรือว่าอยากได้ไกด์กระบี่ก็เดี๋ยวมาจัดให้อีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับ
เหรอ
อันนี้เป็นแนวทางไว้ก่อนแล้วกันสำหรับ อัพตัวนะครับผม อันนี้อัปเดตวันที่9นะวันที่9นะครับวันที่9เนาะ โอเคน่าจะประมาณนี้ครับผมขอบคุณครับ
ไหนอะเออ
เดี๋ยวไปตัดให้อีกทีนะครับเดี๋ยวไปตัดให้อีกที แยกคลิปให้ น่าจะละเอียดนะครับได้ทั้ง